สวัสดีค่ะ
จ้า
มายฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ จริงๆมายโล่งใจมากเลยค่ะที่พี่พิมยังอยู่ช่วยดูแล train งานให้มายด้วย เพราะมายก็ยังใหม่มากมีหลายเรื่องที่มายต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยค่ะ
มายมาใหม่ส่วนพรีมก็ยังอยู่อย่างนี้ก็ต้องฉลองกันหน่อย
โอ้ยฉลอง
อย่างนั้นมายขอเลี้ยงเองนะคะ
อุ้ย
จึงมาฉลอง
ไม่ต้องหยุดเลยเป็นเด็กเป็นเล็กไม่ต้องเลี้ยงหรอกนี่ให้คุณทวดเขาเลี้ยงค่ะ
นี่หยุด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 พูดเลยตีทวดแล้วหนึ่ง แล้วบอกให้เลี้ยงอีกพอจ้าฉันก็มีค่าหมงค่าหมอที่ต้องดูแลตัวเอง
พี่บุ๋มต้องพบคุณหมอแล้วเหรอคะ
หมอดึงหน้านี่เห็นหน้าตึงๆอย่างเงี้ยดึงจากตูดเนี่ยขึ้นไปบนหน้าจากหน้าลงไปที่ตูดอีกรอบนึงนะ
เบาจ้ะ
อย่าเข้าใกล้นะจ๊ะเหม็นมาก นี่ แต่ถ้าเป็นคนนั้นเนี่ย ฉันบอกเลย ฉันยอมเลี้ยงดูตลอดชีพค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีจ้า
เจอพี่กูดี้พอดีเลยครับ นี่ครับ ไฟโลโก้ที่พี่กูดี้บอกให้ผมทำให้
Thank you ขอบคุณมากนะกวี โอ้เป็นที่รักให้ตลอดเลยนะน่ารักขอบคุณจ้า
ครับ พี่บุ๋มครับ
คะ
อะไรติดปากนิดนึงอะครับ
ไม่รู้ตัวเลยค่ะ
โอ้โห
ขอโทษนะครับ
ทุกคนได้กลิ่นอะไรแปลกๆไหมคะกลิ่นเหม็นเปรี้ยวเหมือนเสื้อตากไม่แห้งอะค่ะ
ผมขอตัวก่อนนะครับ
อ้าว โอ้ยยังฟินไม่อิ่มเลยเหม็นบ้องเหม็นเปรี้ยวอะไร มีแต่กินเนื้อหนุ่มเท่านั้นแหละ